ฮันกุกอ ขอ คอ ค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ ในช่วงคำฮิตติดหูยูแฮงอ
ยูแฮงอ แหม วันนี้เราก็มานอกสถานที่อีกแล้ว
อีกแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารายการเราใช่ค่ะ
เบรกแรกก็คือนอกแล้วแต่เบรกนี้ก็นอกอีก
นอกอีกค่ะ เปลี่ยนด้วยค่ะ บอกว่ารายการเรานี่คือแบบว่า Exclusive สุดๆเลยนะคะ พิเศษมากเปลี่ยนฉากกันทุกเบรกเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินใช่ไหมคะ
อ้าแหมเยอินคะอย่าพูดความจริงสิคะหืม
เอออย่าพูดความจริงใช่ไหมคะ คือแบบแหมฉากสวยๆอย่างนี้เนาะแต่ว่า
นะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่เราจะมาแนะนำในช่วงนี้เนี่ย ช่วงคำฮิตติดหูยูแฮงอเนี่ย
ค่ะ
คือเราคือเยนเนี่ยเยนพยายามแบบหาคำจาก
อืม
Naver มากเลยนะ
อ๋อ
ว่าจะเอาคำไหนมาสอนเพื่อนๆดีงี้
โหคือหาข้อมูลมาอย่างดีเลยใช่ไหมคะอืม
อย่างดีเลยค่ะ
จากเว็บอะไรนะคะ
Naver ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคำนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นคำที่แบบกำลังฮิตสุดๆเลย จัดได้ว่าติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ ของคำฮิตติดหูในของปี สองพันสิบหก นี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะเข้าคำนี้เต็มๆเนี่ย คือพี่โซนีรู้จักคำว่าคึมกับคำว่าซูจอหรือเปล่าคะ
ค่ะ อ๋อ คึมที่แปลว่าทองใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนคำว่าซูจอเนี่ยแปลว่าช้อนตะเกียบ
ค่ะ
ซึ่งย่อมาจากคำว่าสุดกะรัตกับช็อตกะรัตอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าสองคำนี้พอเอามารวมกันเนี่ย คือคึมซูจอเนี่ยมันจะ
ค่ะ
เป็นอีกความหมายหนึ่งค่ะ
อะความหมาย
ก็คือแปลว่าช้อนและตะเกียบทองอืม
อ๋อ ช้อนตะเกียบทอง พี่ซอนอินพอจะรู้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับประมาณว่า
อ่ะ
แปลว่าช้อนตะเกียบทองเนี่ย ก็จะต้องหมายความว่ายังไงคะ
คนที่แบบว่ารวยตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าเปรียบเทียบกับของไทยก็คือจะเป็นแบบว่าคาบช้อนเงินช้อนทองอะไรอย่างนี้
อ่า อย่างนี้นี่เอง อ๋ออันนี้แหละค่ะที่ตอนแรกพี่ซอนอินจะพูดแหมมันติดปากนึกไม่ออก
คือ ความหมายมันจะ เรียกว่าเหมือนกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพวกที่เกิดมาแล้วก็รวยเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ จะบอกว่าเด็กคือถ้าพูดว่าคึมซูจอเนี่ยจะต้องสื่อเป็นคำเปรียบเทียบว่าพูดว่าเด็กคนนั้นอ่ะเป็นเด็กที่แบบว่ารวยมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมแบบพ่อแม่รวยอะไรอย่างงี้แบบคาบช้อนคาบช้อนและตะเกียบทองมาเกิดอะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช คือความหมายก็คล้ายๆกันอะเนาะ แต่แค่ว่าถ้าไทยก็จะเน้นช้อน
ค่ะ
แต่ว่าของเกาหลีเนี่ยก็จะอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยก็คือใช้ตะเกียบด้วยอย่างนี้
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราย
อืม <coughs>
ยายอินลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูดีกว่าไหมคะว่า
ได้เลยค่ะ
ใช้คำว่าคึมซูจอเนี่ยใช้ยังไงบ้างนะคะ
อืม ก็ง่ายๆนะคะ อย่าง คือไอกาคึมซูจอรึมุลโกเทโอนัตตา
แปลว่า
แปลว่าเด็กคนนั้นเนี่ยคาบช้อนและตะเกียบทองมาเกิด
โอ้ยอย่างนี้นี่เองพี่นินพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะเออจะว่าไปเนี่ยนอกจากคำว่าช้อนและตะเกียบทองนะคะยังมีคำอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นช้อนตะเกียบทองช้อนตะเกียบเงินช้อนตะเกียบทองแดงช้อนตะเกียบหินช้อนตะเกียบดินช้อนตะเกียบเออไปเรื่อย
ค่ะ คือแบบพี่โซนีจะยาวมาก
อ๋อเหรอคะ
แต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยอาจจะแบบขำๆเฮ้ยจะมีเหรอ
อืม
แต่เกาหลีมีนะคะ
เออ
ก็คือพวก
อ๋อเหรอ
พวกไอ้ที่พี่สนินพูดเรียงมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาจะเรียงตามความรวยเรียงตามฐานะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือจะมีช้อนตะเกียบทอง ทองแดง เงินอะไรพวกนี้ด้วย
เงินอะไรอย่างงี้นะคะ
และสุดท้ายคือจะยากจนหน่อย
ค่ะ
คือช้อนตะเกียบดินเหนียว
อือ ช้อนตะเกียบดินเหนียวเหรอคะ ฟังดูแม่ง
สงสัยใช่ไหม
ๆ นะ
นะ แต่เยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีช้อนตะเกียบปูนซีเมนต์ด้วย
คืออะไรอะ ช้อนตะเกียบปูนซีเมนต์เหรอคะโอ้โฮ
ไม่น่ามีนะคะ
ถ้าเป็นพี่ ถ้าใช้ช้อนตะเกียบปูนซีเมนต์กินข้าวก็ฟันร่วงหมดปากเลยอะค่ะ <chuckles>
ปูนซีเมนต์ จริงๆอาจจะใช้แต่ว่าใช้ฟันปลอมแทนอยู่นะคะ
อ๋อ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าพี่ซอนอินรู้ป่ะคะว่าไอ้ช้อนตะเกียบดินเหนียวเนี่ยพูดเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรคะ
โอเคค่ะ อ๋อ รู้ค่ะ ก็ฮึกแปลว่าดินเหนียวเพราะฉะนั้นจะต้องใช้คำว่า
คำว่า อ๋ อ
ฮึกซูจอ ซึ่งแปลว่าช้อนตะเกียบดินเหนียวนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะความหมายก็จะประมาณว่าเมื่อกี้คือคึมซูจอก็คือคนที่แบบว่ารวยตั้งแต่เกิด
ค่ะ
แต่หึกซูจอนี่ก็คือจนตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อนึกออกแล้วค่ะ เหมือนกับว่าอะก็ดินเหนียวนี่
ความหมายก็จะแบบเศร้าหน่อย
ดินเหนียวก็จะต้องทำมาจากแบบ
คือมันเป็นเหมือน
ยังไงอะดินใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นเหมือนของราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ โอ๊ยน่า
แต่ว่า
พูดแล้วก็น่าสงสารเนาะอืม
สักครู่ที่แล้วเนี่ยเยอินยกตัวอย่างคำว่าคึมซูจอไปแล้ว เพราะฉะนั้นเยอินขอยกให้พี่ซอนอินค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างคำว่าหึกซูจอ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างง่าย ๆ นะคะ 그 아이가 흙수저를 물고 태어났다
แปลว่า
เด็กคนนั้นเนี่ยคาบช้อนตะเกียบดินเหนียวมาเกิดนั่นเองค่ะอืม
ใช่แล้วค่ะ แหมความหมายเศร้านะคะเนี่ย
นะคะ เฮ้อ ต้องบอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
เด็ก ๆ เนี่ย ยายอินก็แบบว่าคาบช้อนดินเหนียวมาเกิด <laughs>
<chuckles> แหม อันนี้ขอบอกเพื่อนๆทุกคนว่าบทสดมากเลยนะคะ
อ๋อ ต้องบอกเลยนะคะว่า เอ จะสุด มาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันคะเนี่ย <chuckles>
ก็กินดินเหนียวเข้าไปเยอะมากเลยค่ะ กินมันทั้งช้อนเนี่ยแหละค่ะ
เอาล่ะค่ะ จะว่าไปเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคำเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือแบบมาได้ยังไง คือแบบต้องบอกว่าคำว่าคาบช้อนเงินช้อนทอง
ค่ะ
หรือช้อนตะเกียบเงินตะเกียบทองเนี่ย มันเหมือนกับคุ้น ๆ หูเรากันมานานแล้วเนาะเหมือนถ้าเป็นสำนวนไทยจะว่ายังไงนะคะ
ใช่เพราะว่า คนไทยใช้มาตั้งนานแล้วแบบว่าเด็กคนนั้นเนี่ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
ค่ะ อืม
ใช่ คือของเราก็จะเป็นช้อนเงินช้อนทองเนาะ แต่ว่าของเกาหลีก็จะเป็นช้อนตะเกียบทองอืม
ค่ะ ใช่เพราะบ้านเขาใช้ช้อนกับตะเกียบ ไม่ได้ใช้ส้อมเหมือนบ้านเราอะเนาะ อย่างงี้นี่เอง
ใช่แต่ว่าของเขาเพิ่งมาเกิดคำฮิตใหม่เมื่อเร็วๆมานี้ แต่ว่าของไทยเนี่ยเห่มือนเป็นสุภาษิตมาตั้งนานแล้วเนาะ
ใช ค่ะ ต้องเน้นย้ำเลยนะคะว่าเป็นคำฮิตที่แบบว่า
อืม
อะ ไม่ ถ้าไม่เชื่อเพื่อน ๆ ลองไป search ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เนเวอร์ ดอท คอม ก็ได้ค่ะ คำนี้นะคะติดชาร์ตเลยค่ะ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะอืม
อือหือคือจริงๆมันก็น่าแปลกนะคะที่แบบว่าสองภาษาสองประเทศเนี่ยใช้คำใกล้เคียงกันแล้วก็ความหมายก็ใกล้เคียงกันด้วย
ค่ะ นั่นสิ พี่ซอนอินก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจว่าเหมือนกัน
อืม
หรือว่าเขามาแอบฟังเราก็ไม่รู้เนาะสำนวน
ใช่
สำนวนเรามันเหมือนกับแบบมัน
ใช่ จริงๆมันมีหลายสำนวนมากเลยนะแต่เยอินคิด่ว่าเราอาจจะเก็บไว้เพื่อที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้กันในเทปหน้าๆดีกว่า
สวยๆเยอะใช ค่ะ
แต่สำหรับเบรกนี้เนี่ยเยอินคิดว่าเราไปพบกับเบรกถัดไปที่มีชื่อว่าอะไรนะคะ
ค่ะ อา
โนแล Station กันดีกว่าค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
โนแล Station ค่ะ วู้ ไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปไปทางไหนอะ
<chuckles> ฮันกุกอ ขอ คอ